ครับท่านผู้ชมตอนนี้
นะครับอันนี้ ที่ผมกับคุณพ่ออยู่ที่
วัดคฤหบดีนะฮะนี่นะฮะใกล้สะพานพระรามแปดนะฮะวันนี้เราจะพามากราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ค่ะ
นะฮะ ที่อัญเชิญมาจากเวียงจันทน์เลยนะครับผม
ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ
อ่านะฮะเป็นพระประธานในพระอุโบสถนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามากราบสักการะ พระพุทธแซกคำนะครับผม นี่นะฮะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าเก้าร้อยห้าสิบปีนะฮะนี่นะฮะประดิษฐานอยู่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะฮะประดิษฐานอยู่
หนูยังมีลูกน้อย
มีพระอัครสาวกอยู่เบื้องซ้ายขวาด้วยนะครับ
พระมุขลาพระสารีบุตร
เราไม่ได้ถอดแมสถ่ายนะ
เดี๋ยวเราจะเอาพวงมาลัยมาถวาย
ขออนุญาตนะครับ อ่านะฮะขออนุญาตนะ
ในนามของครอบครัวเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่นะฮะ จะให้ชมใกล้ๆเลยนะฮะ รูปคู่บ้านคู่เมืองนะฮะ
ผมบนบนแล้วครับถ้าบนต้องเอาอาหารอีสานมาแก้บนนะ
อันนี้ อ่าใช่ครับผม ใช่ครับผมถ้าเกิดใครขอพรหรือว่าบนบานศาลกล่าวเนี่ย ก็จะต้องนำอาหารอีสานฮะ
เดี๋ยวผมนำพวงมาลัยมาถวายในนามครอบครัวเรา
อ่าโอเคครับผมก็เช่นส้มตำปลาร้าไก่ย่างข้าวเหนียวนะฮะ นะครับเราขอพรได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นพระเก่าแก่นะฮะที่ เรานำเชิญมาจากเวียงจันทน์นะฮะ ในยุครัชกาลที่หนึ่งเนี่ยสมัยไปปราบอ่า ที่กบฏที่นั่นก็จะได้ อัญเชิญพระแก้วมรกตมานะครับแต่ว่าอันนี้เป็นยุคของ พระนั่งเกล้านะฮะ
หลวงพ่อพระพุทธธรรม
ที่ ใช่ครับผม
เป็นประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ
นี่นะ ใช่ครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็มีอายุเก่าแก่มากเลยนะ
เดี๋ยวเราจะบริจาคทำบุญ
ตามตำนานเนี่ย จัดสร้างโดยพระนางจามเทวีนะครับผม อยู่ที่วัดคฤหบดีเนี่ยฮะถ้าเกิดใครจะมาเนี่ย ไม่ไกลนะแต่ว่าทางเข้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่า แคบนิดนึงนะฮะ และภายในที่จอดรถก็ไม่เยอะนะฮะแต่ว่าขอเชิญมากราบสักการะกันเยอะๆเลยนะฮะ
หลัง
เอาละฮะ
อันนี้นะคะคือพระราชานุสาวรีย์พระนางเจ้าจามเทวี
ใช่ครับผมอ่าพระองค์ท่านเนี่ยฮะ ทรงมีพระราชดำริให้สร้างพระพุทธรูปใช่ไหมรู้จัดสร้างพระพุทธรูปนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งในสามนะฮะก็คือพระพุทธรูปอ่าแซกคำนะฮะที่เป็นพระประธานในพระ
พระพุทธเจ้าค่ะ หลวงพ่อพระพุทธเจ้าค่ะ
ใช่ครับเป็นพระพระประธานในพระอุโบสถณวัดแห่งนี้นะครับผม นี่นะฮะนี่คือต้นฐานรากฐานเลยนะฮะประกราบขอพรท่านได้นะครับผม แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปมีพระศิวลีใหญ่มีพระบรมธาตุเจดีย์ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับอยู่ริมน้ำนะฮะ
พระบรมธาตุเจดีย์ อยู่ ด้านหน้าเลย
เอาละฮะคร่าวๆสั้นๆนะครับเพราะว่าขอเชิญมานะฮะวันสงกรานต์เนี่ยมากันเยอะๆนะฮะ
ตรงนี้เรา
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์กราบขอพรนะฮะอันนี้เป็นพระ
คนเยอะก็
พระเกจิอาจารย์นะไป เบื้องหน้า
ตอนนี้มีพระศิวลีประดิษฐานอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถ
ใช่ครับเบื้องหน้าทางเข้านะฮะมีพระมหาศิวลีนะฮะ
เป็นใหญ่
องค์ใหญ่นะแล้วก็พระมหา
สังกระจาย
กัจจายนะนะฮะหรือว่าพระสังกัจจายนะ ประดิษฐานอยู่ณทางเข้านะครับ
เดี๋ยวเราจะ
แล้วก็ยังมีนี่นะฮะเบื้อง
พระบรมธาตุ
ใช่ครับผมธาตุเจดีย์แล้วก็ยังมีสมเด็จพระจันทร์โตด้วยนะฮะ
จริงๆมาทางน้ำก็ได้นะ
อ้าวมาทางน้ำจะดีกว่านะฮะเพราะว่าจะสะดวกกว่า
ได้ เพราะว่าทางแคบนะ
น่าจะมาถึงจากท่าเรือเทเทเทเวศนะฮะน่าจะแถบๆนั้น
ค่ะ
นี่นะฮะนี่ฮะ
เพราะว่าทางแคบนะพอมาดันมา
ทางแคบมากครับทางแคบมากครับ
จากรถค่ะ
รถสวนบางจุดรถสวนไม่ได้เลยนะ
รถหรือมอเตอร์ไซค์นะคะ
เอาละฮะนี่คือเราจะปิดคลิปหน้า
พระบรมธาตุ
พระบรมธาตุเจดีย์นะฮะวันนี้ฝากไว้หนึ่งวัดนะฮะอาฮิโร่คุงครับ
อันนี้ก็ เดี๋ยวพระจะชมนะว่า
อ่าแพนแล้วครับ อ่าฝากไว้หนึ่งวัดนะฮะก็คือวัดคฤหบดีใช่ไหมลูก
พระคฤหบดี
นะฮะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะฮะอายุ
อันนี้ พระพุทธเจ้าคำหลวงพ่อพระพุทธเจ้าคำอายุเก้าร้อยห้าสิบปี
อายุเกือบ ใช่ครับผมอายุเกือบหนึ่งพันปีนะฮะ ขอเชิญมากราบสักการะได้ครับขอบุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ